สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ ทุกคนค่ะ เช้าบ่ายพี่น้อง วันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะคะ ทุกคนค่ะ วันอาทิตย์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกคนสักครู่นะคะ พี่น้องปากกาเจเบิร์ดเมิร์ก 6 ตุลานะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลย ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 5 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่เนาะค่ะสำหรับวันที่ 5 จะให้เด่นรอบเช้า 7 และ 2 เด่นรอบบ่าย 8 และ 0 8 และ 0 รอบเช้ามา 3 3 7 4 0 เด่นมา 7 ค่ะทุกคน 7 3 3 7 ใจบ่ได้จับให้เนาะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 7 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 8 และ 0 หลุดนะคะทุกท่านมา 1 4 2 7 7 ค่ะทุกคนค่ะ มาเลขเบิ้ลประจำวันพี่น้อง วันนี้เลขเด่นประจำวันมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะคะ ทุกคนเด่นแยกไม่ค่อยเข้า ไม่เข้าเลยนะคะ ทุกคนรอบบ่าย เอา ลุ้นต่อวันที่ 6เด้อพี่น้อง ช่วงเขาช่วงรุดค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องบ่มักกะ พี่น้องกะพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะสำหรับวันที่ 6 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้รอบเช้าอยู่ที่ 3 และ 9 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ 3 3 3 8 3 1 3 6 3 7 3 4 9 นะคะ 93 98 91 96 94 90 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 3 ค่ะทุกท่านค่ะ 8 นะคะ 89 81 86 84 82 87 3ค่ะทุกท่าน38 33 39 36 31 37ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดู คู่ตัวเด่นนะคะ3 9 8 3วันนี้เลข3เบิ้ลค่ะทุกคน ถ้าท่านชอบเบิ้ล33ก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะรอบบ่ายจับเลขไม่เต็ม สปิริตเท่าไหร่นะคะทุกคนตัวเลขลายโตพี่น้อง3นะคะทุกคนมาดูค่ะ33 38 93 98 8กับ3รอบบ่าย89 38 33 39นะคะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน FC ท่านไหนชอบคู่ไหนท่านอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล1 1 1กับ6นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน วันนี้คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันน่าจะไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเด่นรอบเช้าอยู่ที่3และ9เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น3 1 3 6ค่ะทุกท่าน9ค่ะ9 1 9 6 8กับ3กับเลขเด่นประจำวัน1กับ6เป็น8 1 8 6 3ค่ะ3 1 3 6ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเป็นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีคู่ใดมักบ่ค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเขามีหลุดถูกมือเด้อค่ะพี่น้องคะถ้าพี่น้องบ่มักคู่ที่ใจจับให้ก็สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 6 ตุลาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ